อ่าวันนี้ก็กลับมากับผมอีกแล้ว เช่นเดิมนะครับกับเฟิร์สการันตี อี พี สองแล้ว หลังจากจบคลิปที่แล้วไป ก็คลิปนี้ก็มีลูกเล่นอะไรมาเล่นอีกแล้ว ผมจะมา รีวิวนะครับ มันเป็นในนี่ เขาเรียกว่าที่ไลฟ์สด อันนี้ก็ผมซื้อมาได้ส่งฟรีอีกแล้ว สั่งตรงมาจาก TikTok เผื่อใครสนใจแบบว่าซื้อมาไลฟ์สดหรืออะไรได้หมดนะครับ ไอ้ที่ผมถือนี่คือไฟ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูว่ามันประกอบยังไง คือผมรีวิวไปแล้วแหละ แต่ว่าผมอะ อยากจะมาประกอบและรีวิวใหม่ครั้งหนึ่ง อ่าเดี๋ยวเชิญรับชมนะครับ อันแรกก็ อันนี้จะเป็นขาตั้งเราก็หมุน หมุนให้มันพอตึงมือปึ๊บ อันนี้ ตัวประกอบลงไป หมุน ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงลมเสียงแรงอะไรเข้าไป มันคือเสียงพัดลม เพราะผมมักจะไลฟ์สดหน้าพัดลม อันนี้ก็จะเป็นต่อไฟ แต่ถามว่าผมความรู้สึกที่ผมซื้อมารีวิวอะ ไฟสว่างมาก เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูเลยนะว่าสว่างหรือเปล่า เห็นนะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปุ่มสวิตช์เนี่ยมันจะมีบวก อันนี้คือเพิ่มไฟ อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนโหมดไฟ อันนี้ลดไฟ อันนี้สวิตช์ปิด มีทั้งหมดสี่ปุ่ม อันนี้มีสายต่อ เอาไว้ต่อกับตรงนี้ เดี๋ยวผมประกอบไปเสร็จก่อน ประกอบเข้าอย่างนี้ ปึ๊บแล้วก็ดัน ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นขาจับโทรศัพท์ มันจะวางได้สองฝั่ง ตึงมือพอ ผมอาจจะมีแบบเปิดเพลงเข้าไปบ้างอะไรบ้างให้มันแบบเพิ่มอรรถรส หมุนเข้าไป เนี่ยพอเสร็จอ่ะปุ๊บจะเป็นแบบนี้ ขาตั้งกล้องไลฟ์สด สามารถจับโทรศัพท์ได้ สองอันเลยนะครับระหว่างสองข้างเลยซ้ายขวา อ่าเดี๋ยวผมจะ test test เปิดไฟให้ดูว่าสว่างไหม ขยับขากล้องนะ เสียบปลั๊ก นะครับพอเราเสียบปุ๊บ ปุ๊บนะฮะ แล้วไฟตรงนี้มันจะติด ไฟจะติด สวิตช์ไฟจะติดตรงนี้ฮะ เดี๋ยวมาใกล้ๆแล้วมันจะได้โฟกัส เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ไฟนะนี่ครับ อันนี้ส่องใกล้ๆเลย อ่าอันนี้คือไฟไฟโหมดหนึ่งนะครับ โหมดที่หนึ่งเรา
เนสกาแฟโกลด์โฉม
ถ้าเราจะเปลี่ยนปุ๊บ
หอมนุ่มละมุนเหมือนเดิม
มันจะมีปุ่มที่ว่าปุ่มนี้ เนี่ยอันนี้อันนี้คือปุ่มเปลี่ยนแล้วก็กด ปึ๊กมันก็จะอันนี้จะเป็นไฟที่สอง สวยมากถือว่าสว่างเหนือราคาครับผมซื้อมาแค่หกสิบเก้าบาทเองครับ ของไม่ถึงร้อยแล้วแถมได้ส่งฟรีอ่ะเราก็เปลี่ยนอีกอันนี้สามไฟ อ่ะเราเปลี่ยนอีกก็กดปึ๊กอันนี้ไฟที่สามอันนี้มันจะออกเย็นๆหน่อย เนี่ยเหมาะมากสำหรับคนไลฟ์สดคือแบบสว่างมากอันนี้ผมเปิดแบบยังไม่ได้ปิดไฟบ้านนะครับถ้าผมเปิดแบบถ้าผมปิดไฟบ้านแล้วลองเปิดจะรู้กว่านี้ครับ แล้วถ้ามุดเราจะเพิ่มสว่างเราก็มันจะมีปุ่มบวกตรงนี้ครับเนี่ยก็กด อันนี้คือเพิ่มเข้าไปอีกมันก็จะสว่างขึ้นนะแต่ถ้าเราจะลดเราก็กดตัวลบปึ๊บปึ๊บปึ๊บไฟมันก็จะค่อยๆลบไปครับเนี่ย อันนี้คือสุดแล้วถ้าเราก็ปิดเนี่ย ถ้าเราเปิดเราก็เปิดปึ๊บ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 กดเข้าไปฮะ ปิดไฟก็กดนี่ปิดปึ๊บ แค่นั้นเอง คือพูดเลยว่าตอบโจทย์มากครับสำหรับคนที่ชอบแบบว่า ไลฟ์สด อะไรต่ออะไรนะคือแบบ โทรศัพท์ก็จับได้ทั้งสองข้างเห็นไหมครับขวาซ้าย ตรงนี้ก็มีไฟไฟก็สว่างแถมมันไม่ช็อตด้วยนะครับ ขาตั้งก็แข็งแรงทนดีครับ ถือว่าแข็งพอสมควรนะ ผมรีวิวไปแล้วแต่ว่าผมมามาประกอบและรีวิวใหม่อีกทีนึงเพราะว่าผมลองใช้ไปแล้วว่าเออแต่มันตอบโจทย์มากถือว่าผมให้เลยสิบเต็มสิบ เหมาะกับพวกคนที่ไลฟ์สดเลยได้ ก็ อันนี้ก็เป็น อี พี สองแล้วก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ อี พี หนึ่งที่ว่าคนที่ดูหรือติดตามผม แต่ว่าถ้าว่าใครที่ดูผมผมก็ขอบคุณด้วยที่ว่าเขายังติดตามผมมาอะไรมาแต่ผมจะพยายามทำคลิปไปเรื่อยๆเพราะว่าผมเพิ่งหัดทำครับก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้มากว่าเราต้องทำยังไงอะไรแต่ผมจะปรับใช้ไปอะไรไปนะครับ อืม ต้องขออภัยด้วยนะครับอืม ก็ สำหรับวันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ